ครับโอเค
อ่าวันนี้ค่ะรางวัลอะไรบ้างคะที่เราได้รับ
ก
วันนี้มีส็องรางวัลของคนละรุ่นพี่เนาะ
ใช่ฮะ
ใช่
ก็มีรางวัลแรกคือรางวัล The Best Supportive Friend ก็จะเป็นของฟาโลกับพี่เล็ก
อ่าได้กันเลยแล้วก็อย่างหนึ่งเป็นของหยินวอจะเป็น
ใช่ฮะ
The Best Partner หาของหยินวอเลย
ใช่ฮะ
ใช่
Best Support กลุ่มเพื่อนนี้ไม่ได้ไม่ได้แน่ๆมันต้องได้แน่ๆอยู่
ใช่
ใช่
แล้ว
คือคือฟาจะบอกว่าจริงๆแล้วว่าอย่างอย่างในเรื่องเนี้ยที่แบบเหมือนเห็นหลักๆจะเป็นแบบสามคนนี้เลยก็คือฟาโรห์ออมสินพี่เล็กใช่ไหมฮะ
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนน่ะที่เห็นเข้าไปว่าแบบเอ้ยทำไมมันแบบมันดูตลกมันดูธรรมชาติอ่ะ เพราะว่าบทที่ผู้กำกับให้พวกเราสามคนมาฮะมีแค่นี้
นี่ฮะ
ใช่
เป็นแค่เหมือนแบบเป็นเป็น bullet point
ใช่ แต่เวลาเขาขอคิวเราเขาขอทั้งวัน
นี่คือ challenge อย่างหนึ่ง
เพราะงั้นให้เราไปห่นึ่งวันเพื่อพูดแค่สองประโยคเราไม่พูด
ใช ไม่ได้
ไม่พูดไม่ได้ฮะ
เลยตัดสินใจคือเขียนบทเอง แล้วก็ไปเล่นโดยที่ไม่ปรึกษาผู้
อ๋อ
ใช่
กำกับ
ก็
แต่
เออ
แล้วก็
ผู้กำกับ
คือ
ไม่ปรึกษาเพื่อนด้วยบางครั้งเวลาเราเล่นคือมันก็คือเป็นบรรยากาศธรรมชาติจริงๆมันก็เลยแบบออกมาเป็น
ถูกต้อง
อ๋อสนุกส
ธรรมชาติได้ขนาด
ใช่
นาน
คือถ้าเกิดถามนักแสดงหยินวอว่าอะไรคืออุปสรรคการแสดงก็คือเรา
ใช่ อืม
พวกเรา
สองคนสามคนได้เลยคืออุปสรรคการแสดงของเขาเลย
ใช่ใช่
เออแต่ว่าด้วยความที่แบบพอจัดเต็มแบบว่าดูเป็นธรรมชาติใดๆแล้วก็เลยได้รางวัลนี้มา
ใช
เออแต่เรื่องหน้าๆต่อๆไปก็ต้องเป็นแบบนี้แล้วไหม
่
ก็ต้องเป็นแบบนี้ถ้ามีงาน
อ่าพูดอย่าง
ก็จะได้เห็นถ้าไม่มี
ก็
นี้หมายความว่ายังไง
งานก็จะไม่ได้เห็นแบบนี้
ถ้าเกิดมีคนเอาไปเล่นอีกก็จะไม่ได้เห็นแน่นอนบอกเลย
ใช่ค่ะ
เอาพี่เล็กกับพี่ฟาโรไปแล้วเอาคอมไปด้วยนะ
ใช่
เอ
คะ
จริงๆมันต้อง
อ
อ่าช่วงเวลาขายของ
จริงๆรางวัลเนี้ย อยากจะขึ้นสามคนด้วยซ้ำตอนแรกอะอยากขึ้นสามคนด้วย
ใช่
เฮ้ยแต่เราไปอีกรางวัลไง
ซ้ำ เออ
ใช่น้องเป็นอีกรางวัลหนึ่ง
ใช่แล้วสำหรับรางวัลของน้องหยิ่นวอร์เป็นยังไงบ้าง
อืม
ก็คือเป็น The Best Partner เนาะก็คือวันนี้น้องไม่สะดวกมาติด
อืม
กับ partner in crime อยู่
ภารกิจ อ่า
เพราะว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย
ใช่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เป็นคอนเสิ
น้องจะมีคอนเสิร์ตของ
ร์ต
หยินวอคอนเสิร์ตเขาเลยซ้อมหนักมากเขาเลยแบบเป็นตัวแทนรับของน้องคือ
น้องทั้งคู่ใช่ฮะ อืม
เอ๊ะ guest อยู่แถวนี้หรือเปล่านะ guest guest อยู่แถวนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
เกส
<laughs> ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วว่าฟาจะบอกว่ารางวัล The Best Partner อะสำหรับหยิ่นวอร์นะ เพราะว่าหลายๆคนที่ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยน่าจะแบบไม่ได้แบบกังขากับรางวัลนี้แหละ เพราะว่าความที่อย่างแรกที่ฟาชอบมากคือน้องสองคนเปิดตัวชัดเจนว่าเราคือคู่พี่น้อง เพราะงั้นแล้วสิ่งที่เขาเล่นไปทั้งหมดเนี่ยมันคือความรู้สึกจริง
อ่า
ๆ ของเขา
ถูก
มันเลยไม่ดูเป็นการแสดงแต่ว่าหลังกล้องเขาก็เป็นกันแบบนั้น
อืม
ใช่
ใช่ฮะ
ใช่ เอาตรงนั้นเรื่องกรณีรุ่นพี่อะเหมือนเอาชีวิตพวกเราทั้งหมดในกองอะมาทำเป็นเรื่องนี้จริงๆเพราะความสนิทความเป็นกันเองความเป็นเพื่อนพี่น้องเงี้ยมันเหมือนเรา
อืม อืม
มันไม่ได้ตามบทอะมันคือการ feeling จริงออกมา
อืม
เคยเคยมีน้องๆแฟนคลับอะฮะเขาเขาพิมพ์มาบอกว่านักแสดงเรื่องเนี้ยเขาไม่ใช่นักแสดง
จริงๆเลย
อืม
เขาแค่เข้าไปใช้ชีวิตตัวเอง จริงๆเป็นแบบเนี้ยฮะ
เออ
แค่เปลี่ยนชื่อสวมบทบาทเป็นตัวละครในซีรีส์แค่นั้นเอง
ใช่ใช่
อ่าณวันนี้มันสำเร็จแล้วได้รางวงรางวัลกันแล้วรู้สึกอะไรยังไงกันบ้างครับกับเรื่องนี้
ก็จริงๆแล้วอย่าง
กับกับเรื่องซีรีส์เรื่องนี้
กับซีรีส์ซีรีส์เรื่องนี้ใช่ไหม
เออที่เรื่องนี้เออ
อย่างแรกก็ ก็ภูมิใจแหละฟาจะบอกว่าเหมือนเราก็ทำงานกันในวงการมาประมาณนึงซึ่งแต่ละวันมันจะมีการเปิดประตูใหม่ๆเนาะ
จริง
อืม
ซึ่งซีรีส์เรื่องกลรักรุ่นพี่อ่ะเป็นการเปิดประตูในสายการแสดงของฟารวมไปถึงแบบพี่เล็ก
ทุกคนเลย
ออม
น้องออม
ใช่
ด้วยใช่
ด้วย
ทุกคนเลยจริง
แล้วพอหลังจากซีรีส์เรื่องนี้มันกลายเป็นว่า พี่เล็กได้ซีรีส์เรื่องใหม่ออมได้ซีรีส์อีกหลายเรื่องฟ้าได้หลายๆอย่างมาเพราะงั้นแล้วง่ายๆว่าประตูสู่วงการการแสดงอ่ะมันมาจากซีรีส์เรื่องนี้
อืม อืม
แล้ววันนี้ก็เป็นรางวัลของประตูบานแรกว่าเราเปิดออกมันออกมาได้อย่างดีเยี่ยม
ใช่
อ๋อ
ใช่
เอาตรงนั้นอยากจะร้องให้บนเวทีนะแต่เขิน <laughs> แต่แบบมันรู้สึกแบบมันรู้สึกปลื้มปริ่ม
เออ เออ
เรื่องเพลง
ใจปลื้มปริ่มใจคือเราเคยอยู่ใน part ที่นั่งดูคนอื่นได้รับรางวัลรางวัลจนวันหนึ่งที่เราต้องขึ้นไปรับเองอ่ะ
อืม
อืม
มันรู้สึกว่า
อืม
โอเคมันโอ้ความรู้สึกอย่างนี้เนาะ
เออ
มันตื่นเต้นนะมันการได้เห็นผู้คนนั่งมองเรามีชื่อเราประกาศมันรู้สึกเออ
อืม
อืม
ดีใจมันก็ภูมิใจมากๆเลย
อืม อ่ะออมของหนูยังไงบ้างคะกับคนนี้ค่ะ
อ่าอย่างวันนี้ค่ะออมก็อาจจะไม่ได้รับรางวัลเหมือน
อืม
อืม
พี่ๆแต่ว่าเป็นอ่าเข้าไปในบทสมทบหญิงเป็นนอมินีของสมทบหญิงออมก็รู้สึกว่าแค่นี้ก็แบบดีใจมากๆแล้ว
แล้วของออมอ่ะแต่ละคนที่เป็นคู่แข่งอ่ะ
เออเนาะ
ตัวแม่หมดเลยพี่แหม่มคัทยาอิง
ใช
โอ่
ลิศอะไรอย่างเงี้ยฮะแบ้บ
หนูรู้สึกว่าไปยืนตรงนั้นหนูเท่แล้วอ่ะหนูเอาไป
เออ
ใช่ไหม
ให้แม่ดูแม่บอกแม่รู้จักทุกคนในนั้นเลยแล้วแม่บอกโอ้ไปอยู่ตรงนั้นได้ไงอย่าง
อืม
อืม
นี้
เออ
ต้องบอกว่า
ก็ดีใจแล้ว
จริงๆเรื่องนี้ก็คือทำให้แฟนๆแบบว่ารักพวกเรามาก
ใช
ใช
ยิ่งขึ้น
ใช่
่
่
ฮะใช่ฮะ
แต่ยิ่งอย่างคะแนนเราสองคนเป็นคะแนนโหวตเนาะ
เออ
อืม
เรารู้เลยว่าเออเราแต่เราเราตอนเรารู้ว่าเราเข้ารอบอะเข้า
อืม
อืม
เข้าชิงเราก็ดีใจแล้วนะว่าอุ๊ยแต่คิดกับฟังเลยโหเราสู้คงไม่ได้หรอก
ใช่ แล้วคือเราไม่ได้ไปในนามแค่เล็กหรือฟาโลห่รือออมสินเราไป
ใช
มันคือการแบกซีรีส์เนาะ
ในนามของแบบว่า
กดรับรุ่นพี่เลยใช่
ตีลี่ยี่หวาเป็นกลรักรุ่นพี่เลย
อืม
ใช่แล้วพอ
ใช่
แล้วฟาจะบอกว่าก่อนที่ฟาจะขึ้นเวทีอะเพื่อประกาศรางวัลน่ะพี่เจมมาบอกกับฟาว่า
เห็น
รางวัลเนี้ยก่อนที่จะปิดโหวตนะฮะ
อืม
หกนาทีอะฟากับพี่เล็กตกไปอยู่อันดับสอง
โอ้
ก็คือเรียบร้อยแล้วก็คือว่าเราไม่ได้แล้ว
อ่า
อืม
จนสองนาทีสุดท้ายอะอยู่ๆมาจากไหนก็ไม่รู้พุ่งขึ้นมาซึ่งเห็นว่าเราเนี่ยห่างกับที่สองอะแค่สิบสี่คะแนนเองฮะ
อืม
ใช่ใช่มันก็ถือว่าถือว่ามันเป็นความแบบเฉียดฉิวมากๆไม่งั้นก็คงจะแบบมากอดรางวัลหยินวอแทน
ใช่ ก็ขอขอบคุณทุกคะแนนโหวตจริงๆเนาะ
ก็จริง
ใช่ฮะ
โดยเฉพาะสิบสี่คะแนนสุดท้ายรักที่สุดเลยนะคะ
ที่มาจากแม่พี่เล็ก
อ่าจริง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ก็คือจริงๆแล้วอ่ะเอ่อทุกคนที่เข้ามาชิงเนี่ยคือทุกคนก็มีแฟนๆแบบพร้อมสนับสนุนกันเต็มที่เลย
ใช
ใช่
่
เพราะอย่างอย่างของฟ้าเองก็หนึ่งคนที่กลัวเลยอย่างพี่สไปซ์บาบาบี
อ่
จากคินพ
อ๋อ
า
อร์ตอย่างเงี้ยฮะเขาก็เล่นไว้ดีซีรีส์ก็ดังแล้วก็แบบฐานแฟนคลับก็เยอะเราก็เลยแบบจะได้ปะวะพี่เล็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
แล้วก็ป๊อปปี้อย่างเงี้ยคู่แข่งเราก็ป๊อปปี้จากดูมันดีอย่างเงี้ยแล้วก็โอ้เราก็คิดว่าเอาหน้าอย่างน้อยก็ได้ชิงเก๋ๆไปอะไร
ใช่
เออ
เงี้ยสุดอ้าวเราชนะดีใจมาก
ใช่
ก็ถือว่าแฟนๆเห็นภาพแล้วว่าเราเหมาะสมเนอะแล้วก็แฟนๆก็คือรักซีรีส์แล้วรักพวกเราทุกคนด้วย
ใช
ใช่ฮะใช่
่
งั้นฝากถึงแฟนๆเลยค่ะเผื่อว่าเดี๋ยวจะมีแบบว่า
เอองานหน้าหน้าหน้าอะไรอ่ะอยากจะบอกอะไรต้อง
งานหน้าๆเรื่องหน้าๆต่อไป
อ่ะ
ครับครับอ่า
ก็อยากให้ฝาก
เริ่ม
ดาวิอ่ะ
ถึงแฟนๆคลับทุกคนเนาะที่อยากติดตามเราทั้ง
อืม
ในในนามของเล็กดาวิกาฟาโรห์ออมสินหรือในนามแบบติลี่ยี่หวานในคนนั้นรุ่นพี่ก็อยากให้ทุกคนติดตามเราตลอดไปนะรักพวกเราตลอดไปนะแล้วก็คอย
อืม อืม
support เราตลอดไปเรื่อยๆในผลงานต่อไปข้างหน้าข้างหน้าที่เกิดขึ้นในอนาคตอยากให้ทุกคนได้รอติดตามนะคะ
อืม อืม
ค่ะ
เอาต่อเลยลูก
สำหรับออมก็ขอบคุณทุกคะแนนโหวตที่ให้กับพี่ฟาโรห์กับพี่เล็ก
อืม
แล้วก็ขอบคุณรางวัลทั้งสองที่ให้กับคนรักรุ่นพี่แล้วก็
เออ
อืม
หยิ่นวอร์นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ยังรักพวกเราอยู่แล้วก็
ใช
อืม
ข่อให้รักตลอดไป ก็เหมือนพี่เล็กค่ะ ขอให้แบบติดตามเราต่อไปนะคะ ออมก็มีซีรีส์สองเรื่องตอนนี้ก็จะเป็นลาปูวีนะคะฝนตกครั้งนั้นฉันรักเธอ เป็นซีรีส์วายค่ะ แล้วก็เป็นอ่า Be My Baby The Series นะคะ ช่วยติดตามด้วยนะคะ
เป็นซีรีส์ยูริ
เป็นซีรีส์
ยูริ
ซีรีส์หญิงหญิงใช่
ยูริใช่หญิงหญิงค่ะ
ก็คือมาวันนี้มาทั้งแก๊งเลยนะเป็นนางฟ้าทั้ง
ใช
ใช่
แก๊งเลย
่
ใช่
วันนี้
อ่า
ได้เห็นบทบาทใหม่เพราะหลายคนบอกว่าพี่ออมเท่มากในกลรักรุ่นพี่แล้วก็ของฟ้านะฮะก็เราอาจจะรู้จักกันผ่านสายวายก็จริงแต่ว่าหลังจากที่จบวายไปเนี่ยประตูสู่การแสดงของฟ้าก็ได้ขยับเข้าไปสู่ละครช่องแล้ว
อ่ะที่เรา
อืม
เพราะงั้นก็ฝากด้วยสองเรื่องแล้วกันนะฮะกับกับปีหน้าได้เจอแน่นอนทางช่องสามนะฮะก็จะมีมาตาลดาฮะเล่นเป็นแพทย์ผ่าตัดหัวใจคู่กับพี่เจมส์จิแล้วก็อีกเรื่องนึงคือดุจอัปสรฮะก็เป็นภาคต่อ
เออ เป็นผู้เจมส์จิเลยเหรอ
เป็นนางเอก
ใช่ใช่
อ๋อ
เลย
เลิศ
ก็คือ
แล้วก็
เออ
เป็นคนป่วยในโรงพยาบาลนะ
เล่นเป็นหัวใจเล่นเป็น
เอาไป
เออเลือดเป็นเลือดเลือดเป็นเลือดอืม
หัวใจ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องดุจอัปสรเป็นภาคต่อของสัปดุจจุฑาเทพก็เอ่ออันนี้ก็เล่นเป็นแบบว่ายุคแบบ
ดูอักษร เออ
เก้าสิบ
เข้าสู่
ย้อนกลับไปเป็นเก้งในตอนปี สองห้าสามห้า
ซึ่งเล่นเป็นเทพด้วย
อ๋อ
เล่นเล่นคู่กับอาตุ้ยตุย
อ่ะตุ้ย
เออ
ใช่ใช่ก็ก็ลองดูนะฮะว่าเล่นเอ่อพระเอกคือน้องกองทัพพีกันเองก็
ตุย กองทัพพี
รอดูฮะว่าจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยต่อให้ไม่ใช่วายแต่ว่าอยากให้เห็นการแสดงของเราเหมือนกัน
เออ
ขอบคุณฮะ
อ่าโอเคขอบคุณสามท่านครับอินเสิร์ตหน่อยนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ะ อืมสารลูก
Welcome to Star Society.